ยกที่ 2 ครับ ระหว่างรักษ์ เอราวัณกางเกงเหลือง กับ ชูโต ซาโตะนักชกญี่ปุ่นนะครับ ในการรายการ ONE Fight Night ONE ลุมพินีครั้งที่ 56 ศุกร์ที่ 22 มีนาคม รักษ์ขยับเข้าหาทันทีนะซาโตะนี่ เตะซ้ายเตะขวาแล้วก็มีถีบยันต่อย รักษ์ไม่สนรักษ์เดินเข้าไปชวนแลกครับ ชูโตซาโตะพยายามยิงหมัด 1-2 รักษ์เข้าขยับเข้าหาอ๋อชูโตซาโตะระวังสวนเหมือนกันนะครับ โอ้เตะเตะแล้วรักษ์เข้าไป ศอก ชูโตซาโตะเตะพยายามจะต่อยท้องรักษ์ไม่สนเตะซ้ายเตะซ้าย ไอ้ รักษ์เข้าไปตามบท ซาโตะนี่ดูจะใหญ่กว่า รักษ์หน่อยนะครับแต่อ๋อต่อยโอ้ยสีข้าง ซาโตะลงไปเลยครับ กรรมการนับไม่เอาครับไม่ลุกไม่สู้ครับ ไม่สู้ครับโดนท้องเข้าไปจุก ยก 2 ครับ รักก็ชนะไปนะครับยกที่ 2โดนลำตัวไปครับ ถึงจุกในยกที่ 2รักษ์ เอราวัณครับ มวยของ นี่ครับ บังลีครับบังลีเกียรติศักดิ์มูดอครับ ร้อยตำรวจเอกไอ้ผมไม่แน่ใจว่ายศยังร้อยตำรวจเอกหรือว่าขึ้นไวกว่านี้นะครับ เกียรติศักดิ์มูดอแม่ ดูภาพช้าหน่อย โอ้โห สองทีครับแม่ เจอเข้าไปเจอ สีข้างไปทีข้างบนทิ้งไม่เอาเลยครับ ไม่เอาเลยครับดูจากชัดๆครับ นี่ซ้ายเข้าที่สวาบหรือชายโครงอ่อน แม่เป็นนกปีกหักเลยครับ ไม่เอาครับบอกไม่ท่าทางไม่ลุก ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ รักษ์ เอราวัณชนะน็อกไปในยกที่ 2ในรายการ ONE Fight Night ครั้งที่ 56 วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม ดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ